สวัสดีจ้าพี่น้องปังป่ายสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มากินเมนูหยังมาดิ กินต้มปลาจ้ะต้มปลาต้มปลาใส่เห็ดฟาง เห็ดฟางเห็ดนางฟ้าพี่น้องหลายอย่างอยู่ อืม แล้วก็มีมัน ใส่มันนี่ด้วย มันเอ คือชื่อบ่ออก อันที่ก็ไปเฮ็ดไอ้เห็ดไอ้เห็ดอันเฟรนช์ฟรายน่ะ อืม แล้วก็แกง แกงต้มผักกาดเขียว มาจากพี่น้อง แกงต้มผักกาดเขียว แล้วก็ข้าวค่อย กินปลาร้าตักถ้วยเก่า มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม แกงหัวปลา หัวปลาแทะให้หมูเจ้าเห็นไม่ได้หรอกในหัวปลา อันนี้หัวหรือตัวมัน หัวมันก็หลายแท้ พี่น้อง เอาก็ตักมุนหมดแล้วเอา เนี่ยตักให้หมูเจ้าเบิ้งเอา หัวปลาหรือตัวปลาก็ไม่รู้ หันก่อน เนี่ยเออเอา นี่แหละ หัวปลาเลยแหละหัวปลาตัวปลาอะไรก็ว่ากันไป เอามันมาไว้ตรงนี้ อวดอวดอวดความมัน โอ้ยสิอวดความมันซะหน่อยเหอะอืม นี่ แล้วก็มะเขือเทศไว้ตรงนี้ เราก็กินฝั่งนี้ จริงๆฝั่งนู้นนะค่อยใส่อันนั้นพริกป่น เนี่ย ค่อยกินน้ำอันต้มปลาบักลาย ก่อนจะถึงมูเจ้า โอ้ยหกอีกแล้ว ห้าแยกดัก หกอีกแล้ว อืม แกงส้มผักกาดเขียว ใส่มือรถพี่น้องเนาะกินผู้เดียว บ่มีไผมากินน้ำหรอก อืม อืม อืมเฮียไปจะกินจ้ะ อืมมัน ข่อยใส่ตะไคร้หลายๆใส่ตะไคร้บุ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  ทุบพอบุบุพี่น้อง แต่ข่อยใส่หลายข่อยมักแบบคล้ายๆมันสมุนไพรอ่ะ อืม ข่า ใส่ข่าเยอะ โอ้ยแซ่บ อืมให้ยาแก้วหยอดน้ำปลากันด้วยพี่น้องเด้อ เอี้ยวน่ะ ตัวเอี้ยวบ่ไหวแล้ว อืม มันมันจะกินบ่ไอ้นั่นแล้วค่อยค่อยจะนั่งตัวตรงๆค่อนใจหักแวบแล้วค่อยเสียวหลัง เอ้ย หันไปหันมาเที่ยลืมตัว เฮ็ดคลิปทางเขาทางออก คอยบ่อยากขยับเยอะจ้าพี่น้องหลังคอยบ่ดี หลังคอยเป็นอย่างรู้ปุ๊บขยับปุ๊บแล้วมันเป็นขึ้นมามันเสียวแป๊บแป๊บแล้วก็แบบคล้ายๆแบบเหมือนจะจะไปไหนไม่ได้เลย ถ้ามันเสียวแป๊บปุ๊บเนี่ยเราจะไปไหนไม่เหมือนจะไปไหนไม่ได้เลยจะทรุดอยู่กับที่อะไรเงี้ย ว่าจะไปหาหมอตรวจ มาจ้ามาจ้าแซ่บแซ่บ เล่าเรื่องส่วนตัว เล่าเรื่องส่วนตัวพี่น้องเขาจักมันจะไปเล่าให้ใครฟัง ลูกมันก็ไม่มารับรู้ก็เล่าแม่ มีลูกก็เหมือนว่ามีลูกเลยพี่น้องเหมือนเหมือนอยู่ตัวคนเดียว อืม บ่มีผัวเพราะเพราะว่า ผัวก็ไม่มี มีลูกก็เหมือนไม่มี แซ่บมา ข่อยบ่จะกินเนื้อปลาเลยเนี่ยอืม ข่อยพยายามกินเห็ดกินหยังข่อยจะเอาเนื้อปลามากินสักหน่อยก่อนเนี่ยอืม อืม เอาเนื้อปลาลงมากินก่อน นี่มัน อืมแซ่บว่ะ แซ่บว่ะ <laughs> เล็บเนื้อปลาก่อน อืม
เจอไก่ย่างหนูหมดยัง
อืม กินเนื้อปลาพี่น้อง เห็นตายอดไปไหน
อืม
เห็นตายอดไปไหน
ไม่รู้ถ้าย่าไปเที่ยวมั้ง
ไปค่ะ
ไปคนเดียว
ไอตัว
โตอยู่กับโตอยู่กับพี่โต้ง
อืมอ่ะไม่ไม่มางานเหรอ
พี่โต้งไปเรียนแต่พี่โต้งขี้เกียจไปเรียน
อืม
จะขนออกมาทำไมอ่ะ
เอามาแยกออกอย่าไปค่อมนะ
อืม
อย่าไปค่อมแล้วแก นั่งเลย พักผ่อนหลังก่อนแล้วจะออกมาทำใหม่ อร่อย แกงส้มผักกาด อืม คล่องคอ เฮ้ยต้มน้ำเยอะนะ
อ๋อต้ม
ไปต้มน้ำเยอะเทน้ำกัน เทหลายมันจะหก
ต้ม ต้มปลาเหรอ เผ็ดไหม
เผ็ด
หนูว่าจะกินเหรอ อากาศดองไม่อยู่
อืม อะไรไม่ไผ่เผ็ดใส่พริกป่นไปต้องเยอะ
ไม่เผ็ดเหรอ
ใส่ ใส่พริกป่นไปเยอะกินไม่ได้ลักเผ็ด
หนูกินไก่
เอาแก้วเอ่ะ อะไรเนี่ย
ลง
อืม กล้องเกือบตก อืม กล้องขยับยุบเลยพี่น้อง ยมหรือไอ้ไอ้ยกไอ้นั่นมาปีไอ้เนี่ยดันไอ้โต๊ะ
ไม่ได้ดันโต๊ะ ที่อยู่นิ่งๆเฉยๆ
อืม ว้า ขอโทษนะพี่น้อง กินข้าวจะไม่หมดก้อนแล้ว
หนึ่งเขาประกาศว่ามีงานอะไร ทำไมเขาประกาศตอนเช้า
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเก้วตาพากินนะเด้อพี่น้องเด้อพากิน Channel ที่จะทำคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องเด้อไปก่อนเด้อจ้าบ๊ายบาย